สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
โฟกัสเอง
พี่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาเล่น
พอครับ
Roblox ด่านอะไรคะพ่อ
พี่บีม
วันนี้เราจะมาเล่นนะด่านชื่ออะไรนะ
อาด่านนี้ทุกคนจะเป็นด่านบล็อกสีตกนั่นเองนะคะทุกคนก็คือ
บล็อกสีตก
แบบว่ามันบล็อกระวังตกจากบล็อกสีนั่นเอง
ใช่ค่ะทุกคนก็คือสมมติว่าเราเหยียบบล็อกใช่ไหมคะทุกคนแล้วคือบล็อกอะพอเวลาเราเหยียบบล็อกไหนอะมันก็จะหล่นหายไปแล้วพี่บีมแล้วคือเหมือนเราต้องเอาตัวรอดอยู่ให้นานที่สุดนะคะ
อ๋อ อ๋อก็จะหายไป
แต่ถ้าเกิดเหยียบสองบล็อกก็เป็นบล็อกบล็อกบล็อกเอ้ยสามบล็อกแล้วบล็อกบล็อก
ทุกคน ห้าบล็อกอะบล็อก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 
บล็อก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 
หมากันแล้วครับ
เออโอเค
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มา
มาจอยโฟกัสไปโอ้คนเยอะไหมเนี่ยวันเนี้ย
โอ้ย ฮะ
ตอนนี้คนเยอะไหม
นั่นน่าเยอะอยู่นะคะก็คือมันจะมี
โอ้ย
คือจะมีโฟกัสจะบอกเลยนะคะก็คือเขาจะให้เราเลือก
โหเล่นเป็นทีมอ่ะเล่นเป็นทีม
เขา เขาจะให้เราเลือกนะคะว่าจะเล่นแบบเป็นบุคคลหรือว่าจะเล่นแบบทีมนะคะทุกคนนะและคือเขาจะแบ่งเป็นสองทีมด้วยนะ
โอ้โห
ตอนนี้มีคนเต้นด้วย
โอ้ยทำไมมีคนเอ่ออวตารหล่อแบบนั้นนะพี่บีมเห็นไหมเป็นคนเลยอ่ะ
นั่นสิแบบเป็นคนเลยนะ
โคตรเท่อ่ะ
โอ้ยคนนี้เท่มากเลยพ่อ
โหมาเต็มมาเต็ม
โอ้โหคนนี้
อ้าวสองหนึ่ง
มา หนึ่ง
ศูนย์
อันนี้ก็คือกีฬารายบุคคลหรือว่าหมด
เอาอะไรบุคคลดีกว่าโห
โอ้
อ่าบุคคลนะบุคคลนะ
มาบุคคลเจ็ดแล้วมาทีมคนเดียวเอง โหวตชนะมากไอ้ชนะใสๆชนะมากคือ
มา
โอเค
เริ่มแล้ว
ตอนนี้เกมไม่เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับตอนนี้
อู้ มาแล้วแล้ว
โอ้เราต้องคอยหนีเหรอเนี่ย ใช่เปล่า
กินลงไปข้างล่างดีกว่าครับทุกคน
โอ้ยเราต้องคอยหนีนะอุ้ยกัดไปทางที่มันมีน้อยอ่ะ แย่แล้ว
ทุกคนไม่เป็นไร
อ๋อตกจากสีบนก็ไม่มีสีข้างล่างอีก
เอ้า พี่บีตั้งตื่นเลยเหรอ
ฟิล์มเป็นเป็นเป็นแผนของฟิล์มอะ
สีเหลืองเสร็จเป็นสีม่วงม่วงเสร็จเป็นสีอะไรม่วงอ่อน ชมพูแก่อย่างงี้ คุณกัดไปทางคุณได้อีกไปทางคุณได้อีกโอ้ยอย่างยาว โอ้ยโอ้ย
ตกเถอะ
อ่า
เฮ้ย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 
นี่คือ พี่บีเป็นยังไงบ้างพี่โอ้ยพี่บีพี่บีจะลวกแล้ว
เฮ้ย โอ้โห ไม่นะ
โอ้เอา
เอ้า ร่วงคนแรกโหอุตส่าห์ทำแผนแบบว่าใครตกลงมาก็แบบตกไปเลย
อ๋อพี่บีมไปดักปลายทางเลยนี่เองนะ
ใช่
นะ
เรียบร้อยกัดกัดโดดโดด
นี่ไง
ไม่ทัน
สีขาวก็จะไม่ค่อยมีที่หลบใช่ไหม
เออ
เออ
ใช่
ถือว่าชมฟรีหน่อยแล้วกัน
โหยเราไม่ได้เป็น number one นะนี่นะ โถถังกระมังตั้งเด
เหลืออีกสองคนกำลังไฟกันอยู่นะครับข้างล่างนะครับดูนะครับว่าใครตกก่อนนะครับ
โอ้โห
แล้วตอนนี้รู้สึกว่าอยู่ชั้นที่สีชมพูกันสองคนเลยเอ๊ะทำไมคนนั้นก็โดดสูงจังอะ
มันสปริงกระโดดสูง
นั่นสิมีสปริงเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยกี่บาทเนี่ยดูสิ
โอ้ยถ้ามีสปริงก็อย่างนี้ก็พี่ก็ชิวเลยดิ
นี่มัน pay to win ชัด
โอ้ยสิบบอกสิบบอก
กระโดดไปฮะ
สองหนึ่ง พ่อพามเลือกได้
อยากได้บททีมบ้างอ่ะเออบททีมบ้าง
อะไรทีมได้ไหมเอ้าพวก ทีมอะไรบุคคลไม่ได้หรอ
ไปทีมกันหมดแล้วพี่ฟิล์ม
ทีม แล้วก็มีทีมก็ต้องมีคนเสียสละผมเอง
เฮ้ยอยู่ทีมเดียวกันอ่ะ
ได้มีจะลงไปข้างล่างสุดเลยโฟกัส
เฮ้ยพูดจริงปะเนี่ย
ใช่
โอเคสู้ๆนะพี่เบม
มาเริ่มแล้วนะตอนนี้จะมีทีมทีมน้ำเงินกับสี
อ้าว
สู้ๆนะพี่เบม
โอ้ยเป็นน้ำเงินถูกป่ะน้ำเงินกับเขียวนะ
เขียว มันเขียว
อ่าตอนนี้ก็สีเขียวเราเห็นนี่สีเขียวก็มาจัดการโฟกัสตามไล่ก้นมาอย่างดิด ล่วงไปแล้วนะ
ใช่
สำหรับพี่ฟิล์มก็ไปทำตามแผนครับ
เหมือนเดิมครับ
มาทำลายบล็อกสีขาวด้านล่างสุดนะใครล่วงไปตอนนี้คือจบเฮแล้วนะ
ใช่
นี่นะเป็นแผนการที่แบบแยบยลจริงๆ
เดี๋ยวดูนะว่าทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดฟิล์มทำภารกิจสำเร็จพี่ฟิล์มก็จะไม่มีที่ยืน
ได้เออนั่นสิแต่ไม่เป็นไรครับ
เพื่อทีม
โหไม่นะ
เราเล่นเป็นทีมไงเราสามารถเสียสละได้เออ
งั้นฟิล์มต้องหาที่เกาะเป็นคนสุดท้ายให้ได้นะครับ
นี่ไง เฮ้ยมีใครลงมาได้ข้างล่าง
ว้าย พี่เบมวันนี้
เอ้า
เอากันสนุกกันเอง
เมื่อกี้ลงมาตรงมือพิมพ์พอดี
ไม่เป็นไรโฟกัส เอาใครชนะ
ดูโอ้ยสีสีเขียวเหลือเยอะพี่พิม
ยังแข่งกันอยู่เหรอ
โอ้ย
โอ้เขียวชนะไปแล้วนะ
สีดำ
ทีมเราเป็นสีน้ำเงินนะโอ้โห
โอ้โหสีเขียวตัวใหญ่เลย
เราไม่ได้โชว์เลย
โอ
ไม่เป็นไร้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา
อดเท่เลยนะ
เมื่อกี้ timing ไม่ดีนะครับ
ใหม่เอาใหม่
พวกเธอต้อง
มา
มา
เอาที่หนึ่งมาให้ได้นะ หกห้า
สี่สามสองหนึ่งลุยเร็วไปเร็วไป
go let's go
ทีมหมดทีมมาขอ
นะ
บุคคลแล้วกันส่วนเป็นคนโหวตตาม
แก้ตัวหน่อย
โอ้ยมีงานเป็นบุคคลนะ
ใช่ครับ
อยากโชว์เดี่ยวเลยอย่างนี้
อยากเดียวอะ
ใครชนะคือเต้นเดี่ยวเลยพี่พิม
พี่เบม อุ้ยพี่เบมอยู่คนละทีม
ได้เลย
เอาแล
รู้เลย้ว่าทีมไหนอ่ะรู้เลยรู้เลย
ว ระหว่างโฟกัสกับทีมพี่ฟิล์มสี
โอ้ทีมโฟกัสเยอะกว่า
ทีมสีฟ้า
สีน้ำเงิน
เอ้ยทีมโฟกัสสีเขียวเนี่ย
โฟกัสสีเขียว ใครจะสามารถยืนเต้นเป็นคนสุดท้ายได้โอ้โหตอนนี้โฟกัสประเดิมสีม่วงก่อนเลย โหทุกคนก็พยายามที่จะยืนบนแผ่นดินให้ได้นานที่สุดนะ
ทีมเดียวกันพี่ชาย
ไม่มีใครอยากตกไปหรอก แต่ว่าแผ่นดินมันหายไปจะหมดแล้ว เขาจะมีทางเลือกที่จะยืนต่อไปได้นานที่สุดหรือไม่นะต้องมาลุ้นกันว่า ใครจะเป็นคนที่เต้นสุดท้ายอย่างเท่เลยอย่างเงี้ย โอ้ตอนนี้งงมากนะว่า ดูไม่ออกจริงๆว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะโอ้ยโฟกัสจะเป็นจะถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะ
วิธีโฟกัสตกเยอะจังอ่ะ
อุ้ยโฟกัสเป็นความหวังหมู่บ้านนะตอนนี้
ใช่ไม่ค่อยได้ลงแล้ว
หุยสามเท่าแล้ว
อุ้ย
โฟกัสดูด้วยนะข้างล่างอ่ะข้างล่างมันจะตกเป้า
ทีมยังอยู่ทีมยังอยู่
มาอยู่ตรงที่มันไม่ตกแล้วไม่เป็นไรอ่ะ
ทีมยังอยู่ทีมยังอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ โชว์เสียนเหมือนเรียนมา สองสองมาสิก็มาดีครับเส้นทางเรายาวกว่าครับเส้นทางเรายาวกว่าครับพี่ฟิล์มทำไงครับพี่ฟิล์ม
โอ้ย
โอ้ยพี่ฟิล์มยังอยู่ชั้นบนอยู่เลยโฟกัสแพ้แน่เลย
ใช่
พ่อเพิ่งเห็น
ไอ โอ้โห
เย้
โอ้ my god
จริงละจริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริงจะ
โอ้ยพี่ฟิล์มลงมาทีเดียวเลยเหรอ
ล่วงทีเดียวเลย
จริงจะจริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริง
ไหนว่ากัสอ๋ออยู่ข้างหลัง
จะ จริงจะจริงจะจริงจริงจะจริงจริงเฮ้เฮ้จริงจะจริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริงเฮ้
เออ แกตัวว่าได้ทีนะ
จริงจะจริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริงเฮ้เฮ้จะจริงจะจริงจริง
เออจ้าบรรทัดทิ้ง มามา อีกตาหนึงมาเร็ว
มาตาท้ายไป
มา
อุ้ย
เริ่มเลือกกันได้
คนเล่นหมดทีมนะ
เออ
อ่าสรุปแล้วนะเป็นหมดทีมนะ
พี่ฟิล์มมาอยู่คนละทีมใช่เราอยู่คนละทีม
โอเคมาดิมาดิมาดิบินบิน
มาแล้ว
ดึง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 
เมจ้าช่วยหนูด้วยหนูกลัว
ดึง หนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายามองไงยี่สิบกล่องก็บ่หายไปหา
ยี่สิบกล่อง ก็มันดี
เออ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 
ก็ไม่อยู่
ล่วงทั้งหมดไปด้วยกันสองคนเลยเอา
อ่า อุ้ย
ว้าย แกจะตื่นไม่ทันเลยนะคะ อย่างนี้จะชนะเพื่อนอย่างนี้จะชนะ
ตอนนี้ บอกเลยแผ่นดินเหลือน้อยมากสีม่วงลงมาสีอะไรเด็กชมพู หรือม่วงอ่อนเอง
เพื่อนเรามาช่วยกันไป
โอ้ยโอ้ยไม่มีที่อยู่ โอ้ยเธอเธอ
ว้า
อ้าโอ้ยเธอิ
พี่ฟ ล์ม
มันมันมันหายเร็วกว่าเดิมอีกอะ รู้สึกมันหายเร็วไหม
หายเร็วมาก โอ้พี่ฟิล์มชนะไม่เป็นไรโฟกัสเต้นไปแล้วครั้งหนึ่งอยากให้พี่ฟิล์มเต้นบ้างไงเออ้
โอ สีเขียวเหลือเยอะมาก
โอเค เป็นคนเดียว
โอ้ใช่ พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มได้เต้นแล้
โอ้
เย
ว
้ว้
อยู่แถวหน้าเลย
เย้
าว เย้โอ้ยหัวหมุนด้วย
โอ้โหหัวหมุนหัวหมุน
โอ้ย
โอเคก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ยนะคะก็คลิปนี้ก็เป็นแบบที่สนุกมากๆเลยนะคะใครนะคะทุกคนที่อยากมาเล่นแบบด่านสนุกๆแบบนี้นะคะกับเพื่อนๆนะคะ
ก็ ลองมาเล่นดู
ก็ลองมาเล่นได้นะคะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
เฮ้ย ไปเลยครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดเอาบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีบางอย่างที่ผมเก็บไว้ในใจ ความในใจที่อยากบอกให้เธอรู้
อยากบอกเธอว่ารัก อยากบอกว่าคิดถึงเธอ อยากบอกว่าเธอเป็นคนคนเดียวของหัวใจ ขอบคุณความรัก เธอเปรียบเสมือน